อยู่แรก มาถึงนี่ อยู่
กราบสวัสดีครับท่านประธานในพิธี คุณ Sommai Chantra และขอกราบสวัสดีครับท่าน คณะเจ้าภาพท่านผู้มีเกียรติและท่านที่เคารพทุกท่านครับที่ในวันนี้ได้กรุณาสละเวลามีค่าของท่าน เดินทางมาร่วมในงานบำเพ็ญกุศลกำหนดสวดพระอภิธรรม นางกรองแก้ว เจริญสุขในค่ำคืนนี้ สำหรับกำหนดงานฌาปนกิจในวันพรุ่งนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 25 เดือนกันยายน 2566 ในเวลา 10 นาฬิกาพระคุณเจ้าจำนวน 10 รูปครับขึ้นสวดมาติกาบังสุกุลรับภัตตาหารเพลในเวลา 14:30 น.จะได้เชิญสรีระร่างอันไร้วิญญาณของท่านผู้วายชนเคลื่อนออกจากศาลาธรรมสังเวชแห่งนี้นะครับเพื่อไปเวียนรอบเมรุ3รอบและตั้งไว้บนจิตตคาธาน เพื่อรอประกอบพิธีฌาปนกิจในเวลา 4 โมงเย็นสืบไปครับและในลำดับต่อไปคณะเจ้าภาพขออนุญาตกราบเรียนเชิญคุณ Sommai Chantra ท่านอุปนายกวรรณศิลป์สโมสรครับให้เกียรติเป็นประธานในการกดสวิตช์ไฟบูชาพระรัตนตรัย บูชาพระธรรมและเคารพศพตามลำดับขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับขอกราบเรียนเชิญครับ
มาวจารังกุศลังจิตตังอุปานังหัวติโสมนาสัสสะคตังญาณสัมปยุตตารูปารัมมนังวาสัทธารัมมนังวาคันธารัมมนังวารสารัมมนังวาโพธา
ยืนได้นะครับไม่สะดวกนั่งก็ยืนนะครับ ครับในเบื้องต้นหยิบผ้าบางสุกุลขึ้นถือครับ ครับเรียนเชิญทุกท่านครับได้โปรดกล่าวนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เชิญถวายเครื่องไทยธรรมครับ ยกดอกไม้ครับยกพานดอกไม้ถวายก่อนครับสาธุ ยกเครื่องไทยธรรมนะครับสาธุ ขอกราบขอบพระคุณทั้งสี่ท่านไว้เป็นอย่างสูงด้วยความเคารพครับ
มโนมะทินังตุมเหหิปุญญาปัสสุตังอนาปการติโภตุ กรังรังขันตุสัมมาเทวตาสัมมาพุทธานุภาเว นัสทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรังขันตุสัพพ